คนที่มีแรงดึงดูดสูง มักจะมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้พวกเขามีอิทธิพลต่อผู้คนรอบข้างอย่างไม่รู้ตัว นั่นคือความสามารถในการดึงดูดความสนใจและความชื่นชมจากผู้อื่นได้โดยธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากแค่การดูดีภายนอกแต่ยังเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทัศนคติและพลังภายในที่พวกเขามีเริ่มที่ 1 ความมั่นใจในตัวเองคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักมีความมั่นใจในตัวเองที่ไม่เกินไปจนทำให้ดูหยิ่งแต่เป็นความมั่นใจที่สะท้อนออกมาในท่าทางการพูดและการกระทำของพวกเขาความมั่นใจนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาและเชื่อมั่นได้ คนที่มีแรงดึงดูดสูงไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดูดีจากภายนอกหรือมีสถานะทางสังคมที่สูงเสมอไปแต่ความมั่นใจในตัวเองของพวกเขามีลักษณะที่ชัดเจนและมีอิทธิพลที่ดึงดูดคนรอบข้าง ซึ่งลักษณะของความมั่นใจเหล่านี้ สามารถแสดงออกได้ในหลายๆ ด้านเช่นการยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่คนที่มีแรงดึงดูดสูงมักมีการยอมรับตัวเองในทุกแง่มุมทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง พวกเขาไม่พยายามเป็นคนอื่นเพื่อให้คนอื่นชอบแต่พวกเขาจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่กลัวที่จะเปิดเผยความเป็นตัวเอง และยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองสิ่งนี้สร้างความรู้สึกเป็นธรรมชาติและความซื่อสัตย์ ซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกสะดวกสบาย และอยากเข้าหาพวกเขาการมีท่าทางและภาษากายที่มั่นคง ภาษากายของคนที่มีแรงดึงดูดสูง มักจะสื่อออกมาด้วยท่าทางเช่นการยืน หรือการนั่งในท่าทางที่เปิดกว้างไม่ย่อหรือหดตัว พวกเขาจะสบตาคนที่คุยด้วย และเดินอย่างมั่นใจนอกจากนี้ เสียงพูดของพวกเขามักจะหนักแน่นและชัดเจน ไม่ลังเลหรือวิตกกังวล นี่คือการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองที่ไม่ต้องการคำยืนยันจากคนอื่น ต่อมาความสามารถในการฟัง การฟังอย่างตั้งใจ และให้ความสำคัญกับคนอื่น เป็นสิ่งที่เพิ่มแรงดึงดูดให้กับคนที่มีความมั่นใจสูง คนเหล่านี้ไม่ใช่แค่คนที่พูดเก่ง แต่ยังเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขาจะให้ความสนใจและใส่ใจในสิ่งที่ผู้อื่นพูดทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีค่ามากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจและทำให้คนรู้สึกผูกพันกับพวกเขา การมีวิสัยทัศน์และความตั้งใจคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต พวกเขามีแผนและทิศทางที่มั่นคงในการดำเนินชีวิต ซึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขามีทิศทางแต่ยังทำให้พวกเขาดูเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น และมีจุดมุ่งหมายในชีวิต คนมักจะชื่นชมและอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนั้น ความสุขที่มาจากภายในคนที่มีแรงดึงดูดสูงไม่ได้พึ่งพาความสำเร็จภายนอกหรือคำชมจากผู้อื่น เพื่อรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง พวกเขามีความสุขจากภายในและสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ที่มักจะพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อเติมเต็มความรู้สึกการแสดงความอบอุ่นและมิตรภาพคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมักจะมีความอบอุ่น และเปิดกว้างต่อคนรอบข้างพวกเขาจะยิ้มและทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจในการอยู่ใกล้ๆ และพวกเขามักจะมีวิธีการสื่อสารที่เป็นมิตรและให้ความเคารพต่อผู้อื่น โดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าหรือไม่สำคัญ 2. ความเป็นธรรมชาติคนที่มีแรงดึงดูดสูง ไม่ต้องพยายามมากในการทำตัวน่าสนใจพวกเขามักจะเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์ไม่พยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเอง และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ โดยง่ายการเป็นธรรมชาติ ช่วยให้พวกเขาดูมีเสน่ห์และน่าเข้าหามากยิ่งขึ้น ความเป็นตัวของตัวเอง คนที่มีแรงดึงดูดสูงมักไม่พยายามทำตัวให้เหมือนคนอื่นๆ พวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่เป็นตัวตนของตนอย่างเต็มที่ความเป็นธรรมชาติของพวกเขามาจากการที่ไม่ต้องการให้ใครชอบหรือยอมรับตัวเองตามแบบที่สังคมคาดหวัง แต่พวกเขาจะเป็นตัวของตัวเองในทุกๆสถานการณ์ ซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความจริงใจ และความเปิดเผย การแสดงที่ไม่มีการปรุงแต่งการแสดงออกของคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะเป็นการแสดงออกที่ตรงไปตรงมา และไม่ปรุงแต่งพวกเขามักจะยิ้มอย่างจริงใจ ใช้ภาษากายที่สบายๆ และแสดงออกถึงอารมณ์โดยไม่แสร้งทำทำให้พวกเขาดูเหมือนคนที่ไม่ซับซ้อน และทำให้ผู้อื่น รู้สึกว่าพวกเขาสามารถเชื่อใจ ความสบายใจในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น คนที่มีแรงดึงดูดสูงมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้พวกเขามักจะไม่สร้างความตึงเครียด หรือความกังวลในการสื่อสาร เพราะพวกเขามีท่าทางและทัศนคติที่เปิดเผย และไม่บังคับให้คนอื่นต้องแสดงออกในแบบที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดึงดูดคนรอบข้างได้อย่างไม่รู้ตัวการให้ความสำคัญกับปัจจุบันคนที่มีแรงดึงดูดสูงมากจะมีความสามารถในการโฟกัสที่ปัจจุบันและไม่ติดอยู่ในอดีต หรือกังวลกับอนาคต พวกเขาใช้เวลาช่วงนั้นในการให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความสำคัญและความใส่ใจที่ได้รับจากพวกเขาซึ่งสิ่งนี้สามารถสร้างการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและอบอุ่น การรับฟังอย่างตั้งใจคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะเป็นผู้ฟังที่ดีพวกเขามักจะให้ความสำคัญกับการฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของคนอื่นๆ อย่างจริงจังโดยไม่ขัดจังหวะหรือเร่งรีบตอบสนองอย่างเหมาะสม และเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการจะสื่อสาร ซึ่งทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีค่าและได้รับความเคารพการยิ้ม และท่าทางที่เป็นมิตรการยิ้มอย่างธรรมชาติ และท่าทางที่อ่อนโยนทำให้คนที่มีแรงดึงดูดสูงดูน่าพอใจและเป็นมิตรความยิ้มที่มาจากภายในทำให้พวกเขาดูเป็นคนที่ไม่ตึงเครียด หรือเคร่งขรึมเกินไป จึงทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความอบอุ่นและเชื่อมโยงกับพวกเขาได้ง่าย 3. ความใส่ใจในผู้อื่น คนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง พวกเขามักจะฟังและเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ทำให้คนรู้สึกถึงการยอมรับและเคารพในตัวตนของพวกเขาการให้ความสนใจและการใส่ใจอย่างจริงใจมักทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า 4. การแสดงออกอย่างมีพลังคนเหล่านี้มักจะมีการแสดงออกทั้งทางคำพูดและการกระทำที่เต็มไปด้วยพลัง พวกเขาทำให้ทุกกิจกรรมดูน่าสนใจ และมีความหมายการมีพลังบวกนี้ดึงดูดคนอื่นให้อยากอยู่ใกล้ และร่วมทำสิ่งต่างๆกับพวกเขา 5. การมองโลกในแง่ดีคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต พวกเขาเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคการมองโลกในแง่ดีนี้ ทำให้พวกเขาดูเป็นแหล่งพลังบวกที่คนอื่นอยากจะอยู่ใกล้ 6. มีความสามารถในการสร้างความเชื่อมโยงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเชื่อมโยงกับคนอื่น เป็นอีกลักษณะหนึ่งของคนที่มีแรงดึงดูดพวกเขามีความสามารถในการเข้าใจและเชื่อมต่อกับผู้คนในระดับลึกไม่ว่าจะเป็นในแง่ของอารมณ์ หรือความคิดทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเข้าใจและพร้อมที่จะสนับสนุน 7. การดูแลตัวเองการดูแลตัวเองทั้งในด้านร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะใส่ใจในเรื่องนี้พวกเขามักจะดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงรวมถึงมีรูปลักษณ์และท่าทางที่สะท้อนถึงความมั่นใจซึ่งทำให้พวกเขาดูมีเสน่ห์ในทุกมุมมอง 8. การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักจะมีวิสัยทัศน์ในชีวิตที่ชัดเจนและมุ่งมั่นในการทำตามเป้าหมายของตนพวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตและสามารถสื่อสารให้คนอื่นเห็นภาพนั้นได้อย่างชัดเจนทำให้คนรอบข้างรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและความฝันของพวกเขา 9. ความอ่อนโยนและความเป็นมิตรของคนที่มีแรงดึงดูดสูงความอ่อนโยนและความเป็นมิตรเป็นลักษณะที่ทำให้คนที่มีแรงดึงดูดสูงสามารถดึงดูดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างธรรมชาติพวกเขามักจะเป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ และอบอุ่นเมื่ออยู่ใกล้สิ่งนี้ ไม่ได้มาจากการแสดงออกที่เกินไปหรือการพยายามเอาใจใครแต่เป็นลักษณะของพวกเขา ที่สะท้อนออกมาในทุกการกระทำและการสื่อสารต่อไปนี้คือลักษณะของความอ่อนโยน และความเป็นมิตรที่เห็นได้ชัดจากคนที่มีแรงดึงดูดสูง การแสดงออกที่อ่อนโยน และไม่ก้าวร้าวคนที่มีแรงดึงดูดสูงมักมีการแสดงออกที่อ่อนโยน และไม่ใช้การกระทำที่ทำให้คนอื่น รู้สึกถูกข่มเหงหรือไม่สบายใจพวกเขารู้จักการใช้ภาษากายที่ไม่รุกราน เช่นการสบตาเบาๆ การยิ้ม และการเคลื่อนไหวที่สบายๆ ซึ่งทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่สามารถเข้าใกล้ได้ และไม่ต้องกลัวการถูกตัดสินการฟังอย่างตั้งใจ และให้ความสำคัญกับผู้อื่นการฟังอย่างจริงจังและเอาใจใส่เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีแรงดึงดูดสูงดูเป็นคนที่มีความอ่อนโยน พวกเขาจะไม่ขัดจังหวะหรือรีบตัดสินใจ แต่จะให้พื้นที่ให้ผู้อื่นได้พูดและแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่พวกเขาสามารถรับฟังความรู้สึกหรือปัญหาของผู้อื่น อย่างเข้าใจ และให้คำแนะนำอย่างเป็นมิตร ซึ่งทำให้คนรู้สึกได้รับการเข้าและเข้าใจการแสดงความห่วงใย และเอาใจใส่คนที่มีแรงดึงดูดสูงมากจะมีความอ่อนโยนในการแสดงความห่วงใยพวกเขาจะพยายามช่วยเหลือหรือแสดงความสนใจในความเป็นอยู่ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการถามถึงสุขภาพหรือให้คำปรึกษาในเวลาที่ผู้อื่นต้องการช่วงเวลาที่ผู้อื่นรู้สึกท้อแท้คนเหล่านี้มักจะเป็นแหล่งพลังบวกที่ช่วยดึงดูดความสงบและกำลังใจ การให้ความเคารพและไม่ตัดสินความเป็นมิตรของคนที่มีแรงดึงดูดสูงมาจากการเคารพในความแตกต่างและความเป็นอิสระของคนอื่น พวกเขามักจะไม่ตัดสินหรือสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นต่างหรือการกระทำที่ไม่เหมือนกันคนเหล่านี้รู้จักวิธีการยอมรับผู้อื่นในแบบของพวกเขาเองซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความเคารพการแสดงออกทางอารมณ์ที่อบอุ่นยังสะท้อนออกมาจากการแสดงออกทางอารมณ์ พวกเขามักจะไม่ทำตัวเย็นชาแต่จะมอบความอบอุ่นให้กับคนรอบข้าง ทั้งในคำพูดและการกระทำการโอบกอดหรือแม้แต่การให้คำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังดีทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนที่สามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นคง และเป็นที่ยอมรับการไม่บังคับและให้เสรีภาพแก่ผู้อื่น คนที่มีแรงดึงดูดสูงมากจะเข้าใจถึงความสำคัญของการให้พื้นที่แก่ผู้อื่น พวกเขาจะไม่พยายามบังคับหรือควบคุมคนอื่น เคารพการตัดสินใจของแต่ละคน พวกเขารู้ว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง และจะสนับสนุนในทางที่เป็นมิตร และไม่เคยทำให้รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้พอใจคนอื่น สรุปให้ฟังว่าคนที่มีแรงดึงดูดสูง ไม่ใช่เพราะการดูดีแค่ภายนอกแต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจความเป็นธรรมชาติ การใส่ใจผู้อื่น และการดูแลตัวเองการมีพลังบวก และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเหล่านี้ สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ